ที่ครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาไปดู นี่ก็ จะมีไทรเซราทอปส์ นอนดิ้นอยู่นะครับ อ๋อมีเจ้าทีเร็กซ์แล้วก็ตัวนั้นน่าจะเป็นปากจระเข้ อ้าวลุกไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ อาจจะต้อง พลาดท่าโดนเจ้าพวกกินเนื้อพวกนี้กินนะครับ นี่ทีเร็กซ์ แลบลิ้นเลยนะครับ เจ้าจระเข้จะว่ายังไงนี่เข้ามาแล้วเหมือนกัน แต่ว่านะครับทั้งสองตัว จะแบ่งเหยื่อกันกินหรือว่าจะต้องยึดไว้เป็นของตัวเอง เรามาดูกันดีกว่านะครับ เจ้าทีเล็กเหมือนจะไม่ยอม ส่วนเจ้าจระเข้ก็กัดขา ไทรเซราทอปไปแล้ว นี่ทั้งคู่จะทำยังไง เจ้าทีเล็กก็เข้ามาใกล้นะครับจะกัดจระเข้แล้ว เจ้าจระเข้ยอมที่ไหน นี่ทั้งสองกัดกันแล้วนะครับ อ่าทั้งสองคนจะทั้งทั้งสองตัวนะครับไม่ใช่ทั้งสองคน นี่ก็สรุปเจ้าจระเข้ถอยออกมาแล้วนะครับ ไม่ถอยนะครับยังไม่ถอยยังสู้กันอยู่ อ้าวสุดท้ายก็คงจะแบ่งกันกินนะครับ ก็คงต้องถอยกันคนละก้าว เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ